ประวัติความเป็นมาก็ยาลิเภานี่ คือว่าก็ทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษมาค่ะแต่ก่อนเนี่ยเขาว่ามีนายชวนราชกิจที่ว่า แกเป็นผู้ใหญ่บ้านที่หมู่ห้านาทรายค่ะแกได้มาทำหมวกมาทำยาลิเภาแล้วก็แกมาสอนให้ลูกแก ตาลูกแกก็นายปรีชาราชกิจนี่แกก็ทำถึงก็มีอีกกลุ่มรุ่นหลังก็แกมาสอนศิษย์ ประมาณเป็น10 คนแล้วสอนศิษย์แล้วก็ มาที่ มาสอนมาทำโตกันไปแล้วก็พอว่าเขาทำเป็นเขาก็ขายได้พอขายได้เขาก็มาสอนลูกสอนหลานต่อไปจนว่าทำจนถึงปัจจุบันค่ะกระบวนการก็เราไปเก็บยาลิเภามาจากป่าเลยก็มาถึงเราก็ลิตตาพอลิตตาเสร็จเราก็โปกเป็น3ที่เส้น3ที่จาก3ที่มาซอยเป็นอีก3ที่แล้วต้นตอนลำต้นนึงได้6 เส้นค่ะ6 เส้นนี้เรามาจักเลียกับฝ้าปงฝ้าปลาปงเราเจาะรูแล้วก็เราชักเลียแล้วก็ คูดแล้วแต่เราต้องการตามที่เส้นที่เราต้องการถ้ายีเปายิงทำเส้นเล็กยิงราคาสูงค่ะถ้าว่าเส้นใหญ่จะเป็นเปายาก ซึ่งสมาชิกที่ว่ารุ่นไม่เด็กๆที่ฝีมือดีก็จะทำเปาละเอียดถ้ารุ่นคนแก่บางทีเขาก็เลยไม่ค่อยเห็นแล้วเขาก็ทำเป็นเปาหยาบๆก็ขายได้สมาชิกทุกคนทำเปาไม่เคยเลือกเนี่ยจะมาอยู่ที่กลุ่มก็จะขายหมดกลุ่มต้องรับซื้อหมดเลยค่ะการทำลายนี่ส่วนมากจะเอาจากลายผ้าค่ะ ลายผ้าซึ่งเราจะดูว่าลายไหนเราขายดีพอเราขายดีลายไหนเราก็ทำลายนั่นคือว่าถ้าว่า ลูกค้าต้องการสั่งมาเฉพาะลายเราก็ทำได้ค่ะแกลายก็ส่วนมากกันสมาชิกกันก็จะเข้าใจเรื่องลายคือว่าถ้าว่าเคยถนัดลายไหนก็จะทำลายนั่นไปค่ะ ก็จะแกลายนี่เก่งบางคนนะแกเก่งลวดลายนี่ประตุนศึกษาแล้วกับสมาชิกลายตรงลายยืนถ้าลายนอนเนี่ยจะสมาชิกจะทำไม่ได้ รูปทรงก็เราทำได้หลายรูปทรงเหมือนทรงไอ้นี่คืออันนี้ทรงรี ซึ่งอันนี้ทรงอีกทรงหนึ่งก็ทรง คน ผ้ายแล้วก็ทรงปากมุนซึ่งอันนี้สี่เหลี่ยมคล้ายๆยิบสมบัติ ซึ่งถ้าว่าอีกทรงหนึ่งก็ เนี่ย แต่ละทรงมันจะไม่เหมือนกันแอนก่อนเลี่ยมมันจะมีหลายทรงค่ะส่วนมาขายมันก็สมาชิกบางคนเขาก็ไม่มีเปล่าที่จะมาถึงเขาว่าหลายน้อยก็ได้บางคนแต่บางคนก็ว่าสมาชิกเขาว่าก็มีหลายลายแล้วแต่ต้องการลายที่ว่าเล็กๆมันก็มีหลายระดับกันคือลูกค้าก็เรามีหลายระดับ ช่องทางการจำหน่ายก็ขายออนไลน์ขายหน้าเพจ ออกบูธเมืองทองที่กรุงเทพลูกค้าจะมาทั่วประเทศค่ะส่วนมากลูกค้าที่ว่ารู้จักเขาเข้ามาถึงกลุ่มแล้วก็มีแม่ค้ารับไปขายกันค่ะ ออกบูธนี่ถ้าว่าออกบูธนั้นหลายๆมันจะดีภายใน10 วันก็เสร็จแต่ออนไลน์เราได้ทั้งปีเนี่ยก็เชิญชวนให้สมาชิกให้ลูกค้ามาช่วยซื้อของสมาชิกของกลุ่มแม่บ้านค่ะคือว่าช่องทางที่ว่า ซื้อได้ก็ทางหน้าเพจค่ะหน้าเพจจักสานยาลีเภาร้านป้าตุ้นนาเคียนค่ะแล้วก็ส่วนมากกันเวลาป้าตุ้นออกบูธป้าตุ้นจะไปโพสต์บอกลูกค้าให้มาช่วยซื้อถ้ามาซื้อที่กลุ่มก็ได้ค่ะถ้าว่าลูกค้าสะดวกก็มาซื้อที่กลุ่มก็ที่ตั้งก็147/3 หมู่ 7นาเคียนค่ะ นครศรีธรรมราชแล้วก็สินค้ามีพรม ทุกเกือบทุกแบบทุกรูปทรงค่ะราคาก็เป็นกันเองค่ะไม่แพงค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ